ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป DIY ราวตากผ้าแบบติดผนังนะครับ แล้วก็สามารถพับได้ด้วยนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ในวันนี้ก็ มีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็นี่ครับบานพับนะครับ อันนี้ผมได้มาจากไทยวัสดุนะครับ คู่หนึ่ง200 กว่าบาทนะครับ เป็นเหล็กนะครับ ถ้าเป็นสแตนเลสจะอยู่ที่ประมาณ 400ถึง500 ขึ้นไปนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันพับได้นะครับ สามารถ ใช้ในพื้นที่เล็กๆได้นะครับ เราเลิกใช้งานเราก็สามารถพับเก็บได้นะครับ แล้วก็จะมีรูนะครับตรงนี้ ไม่ต้องเจาะรูใหม่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการไปดูกันนะครับ ครับขั้นตอนแรกผมก็จะทำการเจาะฝั่งพุกก่อนนะครับ ครับใส่น็อตตัวแรกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้วัดระยะใหม่นะครับ ครับไม่ต้องแน่นนะครับในขั้นตอนนี้ เราจะใช้ระดับน้ำวัดนะครับ แล้วก็จัดให้มันเข้ารูปทรงนะครับ แล้วก็มาร์กจุดที่2นะครับ สปริงสามารถปลดออกได้นะครับ ปลดไม่ยากไม่แข็งนะครับ สปริงไม่แข็งนิดเดียว เรียบร้อยแล้วแล้วก็บิดนะครับ แล้วก็เจาะได้เลย เจาะรูที่เรามาร์กไว้นะครับ แค่นี้ก็จะได้ระดับที่พอดีนะครับ ครับเราก็ใส่สกรูตัวที่2ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามา วัดระดับน้ำนะครับ ใส่ตัวที่2กันนะครับ ครับก็เอา เหล็กกลมนะครับ ที่เราจะทำเป็นราวนะ วางพาดข้างบนนะครับ แล้วก็ใช้ระดับน้ำนะครับ วางไว้ที่เหล็กกลมนะครับ เพื่อดูระดับไม่ให้มันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ให้มันเท่ากันเนาะ ครับเมื่อได้ระดับแล้วเราก็ทำการ mark ไว้นะครับ mark เพื่อเจาะนะครับ อันนี้เราก็จะเจาะรูเดียวก่อนเหมือนกันนะครับ เจาะรูเดียวนะครับ แล้วก็เอาระดับน้ำมาวัดความเที่ยงตรงของฉากนะครับ แล้วค่อยเจาะอีกรูหนึ่งนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ได้ฉากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาร์กรู ยึดราวนะครับ ส่วนระยะซ้ายขวานะครับ ก็อันนี้ผมกะด้วยสายตานะครับ บ้านเราเองนะครับ เราทำใช้เองก็กะเอานะครับ ไม่ต้องเป๊ะขนาดไปทำให้คนอื่นนะครับ ขอวัดนิดนึงนะครับ วัดคร่าวๆนะครับ แล้วก็ mark ตามรูนะครับ mark เพื่อเจาะรูนะครับ เพื่อเราจะยิง rivet นะครับ หรือยิงน็อตนะครับ อันนี้นะครับ ใครไม่มี rivet ก็สามารถเอาสกรูยิงได้เลยนะครับ เจาะรูนำหน่อยแล้วก็สกรูยิงนะครับ อันนี้ผมมี rivet นะครับ ผมจะใช้ rivet นะครับ ได้รูแล้วก็ขอเจาะนะครับ ที่ mark ไว้นะ เดี๋ยวผมจะเจาะรูเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คลิปนี้มีสว่านตัวเดียวก็ทำได้แล้วนะครับ ส่วน ราวผมก็เศษเหล็กนะครับ ที่มีที่อยู่ที่บ้านนะครับ ส่วนบานพับก็คู่ละ200 กว่าบาทนะครับ อันนี้ทำขึ้นเพื่อกรณีที่ฝนตกเนาะและผ้าไม่แห้ง เพราะว่าตรงนี้จะมีชายคาอยู่นะครับ ส่วนถ้าฝนไม่ตกก็จะตากไว้กลางแดดนะครับ ครับ แล้วก็ใส่ rivet กันนะครับ rivet ทุกคนก็น่าจะใช้เป็นอยู่แล้วนะครับหรือใครไม่มีก็อย่างว่านะครับสกรูยิงนะครับ อันนี้ข้างนี้นะครับ ผมจะใช้ล็อกให้มันอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็จะไปใส่อีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำการยิงให้สุดก่อนนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ เพื่อยิงฝั่งนี้ให้สุดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ได้ราวผ้า ติดผนังแล้วก็พับได้นะครับแค่นี้เองนะครับ ไม่ยากง่ายๆนะครับ ผมว่าผู้หญิงก็น่าจะทำได้ครับ แล้วก็ที่เห็นก็คือปัญหามันลงไม่สุดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคลายน็อตนะครับ คลายน็อตของบานพับนะ แล้วก็ปรับมุมนิดหน่อยนะครับ ก็จะสามารถใช้ได้นะครับ ครับเมื่อปรับองศาก็จะได้ลักษณะแบบนี้โอเค แขวนผ้าได้นะครับเก็บผ้าเสร็จแล้วก็สามารถพับเก็บได้นะครับไม่เกะกะนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้สำหรับคนที่มีพื้นที่เล็กๆนะครับน้อยๆนะครับมีบ้านหลังเล็กๆนะครับเราหามุมตากผ้าไม่ได้เราก็สามารถทำเองได้นะครับมีสว่านตัวหนึ่งนะครับก็สามารถทำได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กด กระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องจากกันไปก่อนสวัสดีครับ